ไม่เป็นไรหรอกใครที่มีแฟนอยู่เซต B เซต C เขาใช้ด้วยกัน เออใครมีคู่ก็ใช้ด้วยกัน เอาสู่แม่ไม่ได้บอกเรียนเดียวเซต A ซีได้ประมาณว่าเกินสิบคนแน่ๆเลย เอาโอ้ โอ้เขาแจกกับคน เออ เออ เออภาษาเอาไปก็ว่าได้ใส่เราจะเอาไปยังไง ทุกคนค่ะไม่ใช่ครีมทาหน้านะลูกยาสีฟันนะ น้องมาน้ำนน เซตเอจะได้สองแถวเอาไปว่าเอาจริงๆเออเออเอาเริ่มอีโบเต้เริ่มเลิกรักแล้วเอา เอามาผู้หญิงลูกเตรียมแถวอูมา แล้วเรายี่ตุลาได้เอาแถวแถวแถวตุลาได้เอา เออแถวยี่ตุได้เอา เออเดี๋ยวลุ้นลุ้นลุ้นเอาเซตเอจะได้กี่แถวเอา หมดหรือยัง ปานิม เซตเอมาค่ะ เออเออได้เยอะเอาจริงๆไม่พูดจริงอาจจะได้สองแถวจริงๆเอา เออ เออ ได้อีกแปดคนค่ะ เอาใครจะเป็นคนสุดท้ายเอา มามาลูกมาได้อยู่ได้อยู่ เออเออเป็นไงนะ จบที่โจ เออจบที่โจบจบที่โจบขาดกี่คนลูกยกมือใครไม่ได้ยกมือขาดกี่หลอด อ่ากี่หลอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดหลอด เออ คนละส่วนคนละส่วน อ๋อนาเดียด้วยใช่ไหมอ่ะสิบเก้าหลอดกับพี่นาเดีย
ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ พอเป็น
อ่า
น้ำหอมเนาะ
ได้รีวิวได้นะครับ ครูครับครูเอก